สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์
ไพ่ไหว้พระขอพร การงานถือว่าดีนะคะ อยู่ในช่วงขาขึ้น งานทุกอย่างกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ตัวคุณเองก็จะได้รับการอุปการะสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งอาจจะเป็นเจ้านาย หัวหน้างาน หรือคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณ หรือเวลาที่มีปัญหาติดขัดเรื่องงาน ให้เข้าหาผู้ใหญ่ด้วยความนอบน้อมนะคะ เพื่อขอความช่วยเหลือ แล้วผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชาย ส่วนสำหรับคนที่ทำงานค้าขาย แนะนำให้คุณพยายามไหว้พระทำบุญอย่างสม่ำเสมอ บุญกุศลจะช่วยหนุนนำให้ปัญหาในเรื่องงานดีขึ้น และทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงิน ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินก็คือ มีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากภาระตรงจุดนี้ไปได้ การเงินที่เคยมีอุปสรรคติดขัดไม่ราบรื่น มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ รู้สึกผ่อนคลายขึ้น ส่วนใครที่ก่อนหน้านี้ สถานะทางการเงินค่อนข้างจะย่ำแย่ ก็ขอให้อดทนนะคะ ดวงชะตาเริ่มดีขึ้นแล้ว ช่วงนี้ก็ขอให้ประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนนะคะ เพราะในที่สุดแล้วคุณจะอยู่เหนือปัญหา สามารถจัดการเรื่องของการเงินได้ มีชีวิตที่ดีขึ้น สร้างเนื้อสร้างตัวได้ ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินอีกต่อไปค่ะ
ความรักสำหรับคนมีคู่ ระวังเรื่องความรักแบบลุ่มหลงมัวเมา รักแบบไม่ลืมหูลืมตา ไม่มีเหตุผล ขอให้ดึงสติตัวเองกลับมานะคะ เพราะไม่อย่างนั้นมันอาจจะส่งผลไม่ดีกับตัวเราได้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะต้องโสดต่อไปก่อนนะคะ ใครเข้ามาก็ให้ระวังการโดนหลอก การโดนมอมเมาทั้งหลาย และอย่าคิดเยอะคิดมากเรื่องของคู่นะคะ ว่าเอ๊ะทำไมยังไม่เจอสักที คู่ของเรานะคะ จริงๆมีอยู่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวพอถึงเวลาเขาจะเข้ามาในชีวิตของเราเอง พยายามสร้างตัวเองให้ดีขึ้น พยายามทำบุญสร้างแต่บุญกุศลยึดมั่นในความดี อยู่ในสังคมที่ดี เดี๋ยวคนดีๆก็เข้ามาค่ะ
สุขภาพ ใครที่ไม่สบายเจ็บป่วยอยู่ ต้องรักษาตัวเองให้ดีนะคะ ระวังจะต้องป่วยถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลนะคะ
ในเรื่องของโชคลาภยังไม่มีค่ะ แต่ถ้าอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ให้ซื้อลอตเตอรี่กับคนที่พิการทางขานะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลขหนึ่งและเลขสี่ค่ะ